สวัสดีตอน เป็นทางการนะผม ตอนสายๆนะครับ วันนี้ก็จะมาพามาดู ปลาไหลนะครับผมผมได้ทำ ที่กำดักปลาไหลไว้ อันใหม่นะครับ ไม่ใช่ ไอ้ท่อท่อ พี ซี นะผม เป็นแบบใหม่นะครับผม นี่ก็ประมาณ เจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วนะครับ นี่มาสายนะผม ก็เลย พามาดูบรรยากาศนะผม บรรยากาศ เช้าๆนะครับผม ไปครับ ชมกันนะผม มาครับผม จะหมานหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ เพราะผมได้เอาถัง ไอ ถังไฮดรอลิกเก่านะครับผมมาทำเป็น มาทดลองนะครับผม พอดีพี่เขา แถวบ้านเขาเอาไป เขาเอาไปใช้แล้วผมว่าเขาว่าเขาได้เข้านะครับ มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผม ดักไว้เหมือนเดิมนะครับเผื่อ เขาจะเข้านะผม ผมใส่ไว้ สองอันนะครับ เพราะว่า มาลองทำดูนะผมสองอันนะผม นี่อันหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ย เป็นปลาไหลเยอะนะครับผมคลองนี้นะครับ เลย มาลองใส่ดูนะผม ไม่น่าจะเข้านะนี้ อืม ไม่น่าจะเข้านะผม เขาบอกว่า เขาเอาทำใส่แล้วเข้าดีนะผมก็เลยมาลองมาทำดูนะครับ ว่าจะ วันแถวนี้น่าจะมีหนูด้วยนะครับผม เพราะเมื่อก่อนนี้เป็นป่า เป็นป่า ที่ผมเคย เคยใส่เคยหาเมื่อก่อนนี้นะครับ ช่วงนี้จะไม่ โอ้ลืมมาใส่แถวๆนี้ดูนะผม นี่ครับ เป็นคลองน้ำนะผม ก่อนปลาไหลเยอะนะครับตรงนี้ ไม่แถวนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ได้มาใส่นานนะผมก็เลยไม่รู้ ว่าจะ มีตัวหรือเปล่า แทบไม่เห็นรูนะครับผมรูปลาไหลนะครับ คลองมันเชื่อมต่อจากนู่นมานะครับผม ยังไม่แน่นะครับไม่แน่ อาจจะเปลี่ยนนะผมเปลี่ยน คลองนี่น้ำมันลึกนะครับผม คลองตรงเนี้ยนะครับ ก่อนหนูเยอะแถวนี้นะผมเป็นป่า เมื่อก่อนเป็นป่าทูบนะครับตรงเนี้ย เป็นป่าทูบนะครับ ปลาก็เยอะนะครับผมปลาไหลก็มีนะครับ เมื่อก่อน เดี๋ยวนี้แทบไม่เห็นรูนะผมเมื่อก่อนนี่รูเยอะนะปลาไหล เขาน่าจะติดนะครับแต่ ของผมนี่มัน ไม่มีปลาไหลนะครับดูแล้ว โอ้นี่ยังมี ยังมีสระมีนี่อยู่ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนหมายนะผมต้องเปลี่ยนหมาย ผมก็ลืมมา ลืมมาดูแถวนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนหมายใหม่ครับผม เปลี่ยนหมายใหม่นะครับ นะครับเอาเด็ดอย่างเท่านี้นะผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะผม เอาไว้ คลิปต่อไปนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ดูใหม่นะครับ แล้วก็ฝากกดการแจ้งเตือนนะครับผมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับ